ครับ สวัสดีครับ ผมน้อย เอส จี น้อยนะครับ ผู้นำรุ่นที่ สี่ ของทีม Elite เอส ซี สำหรับวันนี้นะครับ เรามีโอกาสได้มาร่วมงานฉลองครบรอบ สิบสอง ปีของบริษัท จอยแอนด์ คอย นะครับ บรรยากาศข้างในนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ
ขอต้อนรับ ขบวนผู้บริหารการตลาดระดับ เอ็ม ดี พี แบบอย่างของผู้นำที่ประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงในการดำเนินธุรกิจ
และนี่คือทั้งหมดที่ บริษัทเองมีความภูมิใจถึงการจัดงานในครั้งนี้ เพราะนอกจากจะเป็นการยืนยันถึงความมั่นคง นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของผู้ประสบความสำเร็จนำมาซึ่งความเชื่อมั่นของผู้บริโภค และยังเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่า รูปแบบอย่างนี้จะสามารถทำให้เกิดการยอมรับในสังคมโดยทั่วไป
นะพวกเราที่นั่งอยู่ในห้องประชุมนี้เนี่ยอนาคตท่านเองก็ จะเป็นสมาชิกคนหนึ่งที่อยู่ในแวดวงขององค์กรวิชาชีพขายตรงและตลาดแบบตรงนะครับนะ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจริงกับผู้คนมากมาย คือความท้าทายในการเดินตามความฝันสู่ความมั่นคงในชีวิต ด้วยธุรกิจที่เป็นไปได้ทำง่ายลงทุนน้อย แต่ให้ผลสำเร็จอย่างยั่งยืน Joy and Coin เอ็ม แอล เอ็ม Digital Solution นวัตกรรมรูปแบบธุรกิจขายตรงแนวใหม่ ที่ให้คุณสำเร็จได้ง่าย เพียงปลายนิ้วสัมผัส
จากวันนั้นฉันเดินทางมาไกล สุดไกลด้วยดวงจิตมั่นคง แล้วก็ถึงวันนี้ วันที่ยืดอกทรนง ได้ครองคว้าดาวดังฝัน นาทีนี้ลืมสิ้นความเหนื่อยอ่อน รุ่มร้อนก็เย็นรื่นลงพลัน ภูมิใจในจุดนี้ เหลือที่เอ่ยคำจำนั้น สุขสันต์ฉันได้ชมชื่นดาว หากวันนั้นฉันยอมพ่ายแพ้ ท้อแท้ต่อหนทางอันยืดยาวคงไม่มี วันนี้ในดวงดาว เหน็บหนาวเศร้าอยู่เดียวดาย
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้กับคุณสิทธิเวชมโนฤทธิ์ค่ะ
เวลาเห็นแบบนี้ก็จะรู้สึกว่าอยากเป็นบ้างจัง นะครับ อยากเป็นบ้างจังก็ต้องพยายามครับ
ใช่แล้วนะคะ ทุกคนสามารถสำเร็จได้
ต่อไปฉันจะไม่ หยุดยั้ง หากวันนั้นฉันยอมพ่ายแพ้ ท้อแท้ต่อหนทางอันเหยียดยาวคงไม่มี วันนี้ในดวงดาวคงเหน็บหนาวเศร้าอยู่เดียวดาย หากวันนั้น ฉันยอมพ่ายแพ้ ท้อแท้ต่อหนทางอันเหยียดยาวคงไม่มี วันนี้ในดวงดาวคงเหน็บหนาวเศร้าอยู่เดียวดายณวันนี้ในดวงดาวยิ่งใหญ่ สุขใส สวยเพลิดเจิดประกายฉันพร้อมด้วยศักดิ์ศรี พร้อมที่ก้าวเดินไปไกล ต่อไปฉันจะไม่หยุดยั้ง ก้าวไปพร้อมความยิ่งใหญ่ กับ Joy and Coin